สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยย่อตัวติดลบติดต่อกัน สาม วันทำการลงมา สามสิบ กว่าจุดนะคะ เช้านี้ยังคงทรงตัวอยู่ในแดนลบค่ะ เปิดตลาดมาลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ จากหลายๆปัจจัยเลยทีเดียวนะคะ ที่มีการปรับฐานลงมาโดยเฉพาะเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจที่มีการปรับลดคาดการณ์ จี ดี พี และตัวเลขส่งออกก็ดูเหมือนติดลบด้วยนะคะตอนนี้ SET rebound ขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ต้องลุ้นกันค่ะว่าจะเป็นจุดของการกลับตัวได้หรือไม่นะคะ ในขณะที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งต่างประเทศส่วนใหญ่จะอยู่ในแดนลบนะคะ ไปที่ฝั่งของสหรัฐกันค่ะ ไปดูที่ฝั่งของดาวโจนส์ติดลบเมื่อคืนนี้ เจ็ดสิบสี่ จุด NASDAQ ลงมา สามสิบเอ็ด จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลบ เจ็ด จุด ฝากฝั่งยุโรปนะคะฟุตซี่ลอนดอนลงมา แปดสิบสี่ จุด ซี เอ ซี ฝรั่งเศสลบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม จุด ดัคเยอรมนีร่วงลงมา สามร้อยเจ็ดสิบแปด จุดค่ะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ ที่ช่วงภาคเช้านี้เปิดตลาดมาอยู่ในแดนลบกันทั้งนั้นเลยนะคะ โตเกียวค่ะ เปิดตลาดมาแล้วในช่วงภาคเช้านี้ติดลบลงไปถึง สามร้อยแปดสิบหกจุดเก้าแปด จุดค่ะ ในขณะที่ห่างเสียงฮ่องกงร่วงลงไป สามร้อยยี่สิบสี่จุดหกแปด จุดนะคะ ภาพของบรรยากาศการลงทุนในภูมิภาคเอเชียเช้านี้ก็ sentiment ไม่ค่อยดีนะคะ มีเซ็ตบ้านเราก็เปิดมากรอบต้องเรียกว่า sideway นะคะ เพราะว่าไม่ได้ร่วงแรงแต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงค่ะ ต้องกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดี วันนี้ตลาดหุ้นเปิดทำการซื้อขายวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะคะ ก่อนที่เราจะหยุดยาวกันพบกันอีกทีในวันพุธหน้าเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้พูดคุยมุมมองและการปรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ กับนักวิเคราะห์เทคนิคตราสารทุนและตราสารอนุพันธ์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่กับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้นะคะเริ่มมีสัญญาณของการ rebound นิดๆแล้วนะคะกรอบค่อนข้างจะ
ครับผม
sideway ค่ะ คุณธีรศักดิ์มีมุมมองยังไงบ้างคะ ประเมิน SET Index ยังไงคะ
ครับ ก็ในภาพใหญ่นะครับ เรายังมีมุมมองที่ดีนะครับ กับตัวของ Set Index แล้วก็แนวโน้มของตลาดหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ
ที่ในแง่ของ สัญญาณทางเทคนิคนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยตัวของ Set Index เนี่ยอาจจะเป็นหน้าของการปรับตัวลดลงแรงนะครับ แต่ข้อดีนะครับ ถ้าเราไปดูจากชาร์ตนะครับผม จะพบว่าตัวของ Set Index เนี่ยมีสัญญาณการเกิดนะครับในแง่ของการกลับตัวนะครับหลังจากที่ลงแรงนะครับในรูปแบบทางเทคนิคนะครับก็คือการเกิดตัวของโดจินะครับที่แนวรับสำคัญนะครับของกรอบแนวโน้มขาขึ้นนะครับของ
ค่ะ
Set Index ในรอบนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นที่บริเวณแนวรับที่ หนึ่งพันห้ ห้าร้อยยี่สิบ จุดครับผม ความคาดหวังนะครับของการเกิดรูปแบบทางเทคนิคในรูปแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่แนวรับสำคัญนะครับแล้วก็ทำให้ตัวของ Set Index นะครับต่อจากนี้ไปเราคาดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะดีดตัวนะครับกลับขึ้นมาในช่วงสั้นนะครับลุ้นการฟื้นนะครับกลับขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดครับผม
ค่ะ แสดงว่าเบื้องต้นมอง rebound นะคะ
ใช่ครับ
แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุด
ใช่ครับ
และก็ rebound ขึ้นไปชนแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุด
ใช่ครับ
นี้เป็นภาพในระยะสั้นหน่อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ในแง่ของภาพในรายชั่วโมงนะครับจะพบว่าการปรับฐานของ Set Index ในรอบนี้เนี่ยความน่าสนใจก็คือ ระดับนะครับของการย่อตัวเนี่ยอาจจะค่อนข้างลึกนะครับกว่าที่คาดการไว้เพราะเดิมเนี่ยเราคาดว่าบริเวณ ไม่เกินครึ่งทางนะครับของการปรับตัวลดลงเนี่ยน่าจะมีโอกาส rebound นะครับแต่ปรากฏว่าตัวของ Set Index เนี่ยลงมาที่ระดับ สามสิบแปดจุดสอง นะครับของการ ดีดตัวเนี่ยขึ้นไปในรอบนี้นะครับที่ทำ low เอาไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับแล้วก็ high ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ รูปแบบนี้หมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในแง่ของตัว Elliott Wave นะครับถ้าสมมุติว่าคลื่นนี้นะครับเป็นคลื่นหนึ่งจริงนะครับจบในแง่ของการปรับฐานใหญ่ไปแล้วนะครับสัดส่วนที่ย่อลงมาตรงนี้เนี่ยมีขนาดถึง
ค่ะ
หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของการลงนะครับจะทำให้ทิศทางต่อจากนี้ไปเนี่ยของ Set Index นะครับมีโอกาสลุ้น New High แล้วก็การขึ้นในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการขึ้นที่ใหญ่มากเลยครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดลงมาทดสอบที่โลเดิมล่ะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุด
ครับผมในแง่ของความเสี่ยงนะครับในภาพใหญ่นะครับเรายังมีมุมมองในเชิงบวกเนี่ยต่อเนื่องนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูในแง่ของชาร์ตนะครับในรายสัปดาห์นะครับกรอบแนวโน้มขาขึ้นของ
ค่ะ
Set Index นะครับในรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดนะครับซึ่งในอดีตนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย จุดของ Set Index นะครับในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะครับ Set Index ไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปนะครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ถ้า Set Index ไม่ได้ทำ New Low นะครับในแง่ของจังหวะต่อจากนี้ไปผมเชื่อว่าลุ้น New High ได้ครับผมอย่างที่พยายามย้ำมาตลอดว่าในภาพใหญ่นะครับเรายังมีมุมมองในเชิงบวกแล้วก็
ค่ะ
ถ้าขึ้นจริงนะครับในอีกหกเดือนนะครับต่อจากนี้ไปเนี่ยอาจจะได้เห็น New High เหนือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แล้วก็คาดหวัง หนึ่งพันแปดร้อย หรือถ้าตลาดดีมากๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีโอกาสได้เห็นเช่นกันครับ
ค่ะมีโอกาสในมุมมองภาพใหญ่ยังคงมองบวกอยู่นะคะแต่ภาพเล็กก็ยังคงมีแนวรับที่ให้ไว้
ใช่ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า จุดนะคะ
ครับผม
นักลงทุนควรกำหนดกลยุทธ์ยังไงคะ เดี๋ยวเราหยุดยาว ห้า วันเปิดมาสัปดาห์หน้า ภาพของเซ็ตการ rebound ในสัปดาห์หน้ากรอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จะเป็นแนวต้านที่แข็งแกร่งไหม หรือเรามีโอกาสลุ้นที่จะทดสอบแล้วก็เบรกได้คะ
ครับสำหรับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับถ้ามี rebound เกิดขึ้นเนี่ยอยากให้พิจารณานะครับแนวต้านนะครับของเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันตรงนี้ก่อนนะครับที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้า ร้อยห้าสิบ นะครับเพราะตรงนั้นเป็นแนวต้านของแนวโน้มขาลงเช่นกันนะครับถ้ายังไม่เบรกขึ้นไปผมเชื่อว่าในแง่ของแรงซื้อนะครับอาจจะยังไม่กลับเข้ามานะครับเพราะว่าความคาดหวังนะครับของนักลงทุนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเบรกในแง่ของเส้นสองร้อยวันกลับขึ้นมาได้เนี่ยเซนติเมนต์ในเชิงบวกจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ต้องมีปัจจัยอะไร support ไหมคะ fund flow ต่างชาติเป็นยังไงคะ ตอนนี้เมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะของเราก็มีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงอีก
ครับ
ศูนย์จุดสองห้า basis point ก็ถือว่าเป็นการลดติดต่อกันนัดที่สองติดต่อกันนะคะ ก็จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ลงมาเหลือ หนึ่งจุดห้า แต่ตลาดก็ไม่ได้ขานรับสักเท่าไหร่ค่ะ
ก็จริงๆแล้วตัวของตลาดหุ้นไทยตอนนี้เนี่ยในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่อาจจะออกมาค่อนข้างแย่ในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับผลของการประชุมนโยบายเนี่ยเป็นตัวเลขของไตรมาสหนึ่งเช่นกันนะครับเพราะว่าจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะเป็นช่วงที่เข้าสู่ไตรมาสที่สองซึ่งต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยก็สองเดือนกว่าๆนะครับกว่าจะจบไตรมาสที่สองไปการลดดอกเบี้ยนะครับมีผลต่อค่าเงินบาทอย่างชัดเจนนะครับในรอบนี้ทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยมีการอ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้นตัวของการส่งออกนะครับเชื่อว่าน่าจะมีระดับที่สูงขึ้นนะครับเพราะว่าโดยตัวของค่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของเศรษฐกิจในไตรมาสสองเนี่ยอย่างน้อยๆสัญญาณการอ่อนค่าของค่าเงินนะครับแล้วก็บวกกับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเราโชคดีที่มีการเกินดุลการค้าด้วยนะครับเชื่อว่าอย่างน้อยๆเนี่ยการลงแรงๆของ
ค่ะ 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 ค่ะ
เซ็ต Index นะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเริ่มเรียกว่าลดแรงกดดันลงไปนะครับหรือโอกาสลงแรงๆเนี่ยน่าจะน้อยลงครับผม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ยังคงมีปัจจัยที่อาจจะมีสัญญาณการฟื้นตัว
ใช่ครับ
ของเศรษฐกิจได้ในช่วงภาคหลังหุ้นไทยในระยะยาวก็จะยังมีการปรับตัวนะคะ
ใช่ครับ
มาดูมุมมองหุ้น Big Cap แล้วก็มุมมองกลุ่มพลังงานกันหน่อยนะคะจริงๆราคาพลังงานที่ขยับขึ้นมาในรอบนี้ก็สวิงตัวไปมาเมื่อคืนนี้ก็บวกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะมีมุมมองยังไงล่าสุดคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับ สำหรับในตัวของราคาน้ำมันนะครับเราก็ยังมีมุมมองที่ดีนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้นะครับเป็นลักษณะของการเกิดสัญญาณซื้อในทางเทคนิคด้วยนะครับราคาน้ำมันนะครับในภาพใหญ่นะครับนิวจุดสูงสุดนะครับที่เคยทำไว้เมื่อช่วงกลางปีนะครับสองพันสิบสี่เนี่ยที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็ลงไปทำโลที่ประมาณสี่สิบสามเหรียญตรงนี้เนี่ยในแง่ของการวัดนะครับโอกาสในการฟื้นตัวนะครับในชุดแรกนะครับของราคาน้ำมันเนี่ยเราเชื่อว่าอย่างน้อยๆนะครับการดีดตัวของราคาน้ำมันนะครับในช่วงอีกสัก
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ไตรมาสข้างหน้านะครับมีโอกาสนะครับที่ราคาน้ำมันเนี่ยจะทะลุหกสิบเหรียญนะครับขึ้นไปแถวๆหกสิบเจ็ดเหรียญนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับของแนวโน้มลงในภาพใหญ่นะครับแล้วก็เป็นระดับ สา สิบแปดจุดสอง นะครับของการ rebound นะครับของการลงในรอบใหญ่ครับ
ค่ะ แล้วหุ้นที่เราพอจะจับจังหวะเข้าไปลงทุนได้ตามบริเวณแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหนึ่งพันห้าร้อยสิบ
ครับผม
นะคะ จะต้องเลือกหุ้นแบบไหนคะ
ก็ยังมีมุมมองที่ดีนะครับกับหุ้น Big Cap นะครับโดยเฉพาะตัวของพลังงานนะครับแล้วก็ตัวของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับที่ลงมานะครับเพราะว่าในแง่ของ
ค่ะ
ตัวเลขผลการดำเนินงานที่ออกมาไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยราคาหุ้นนะครับปรับตัวลดลงมาตอบรับในเชิงลบนะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการลงมาที่แนวรับสำคัญเลยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของราคาน้ำมันที่เราเชื่อว่ามีแนวโน้มขึ้นนะครับตัวของปตท.นะครับเราคาดว่าน่าจะเป็น lead นะครับของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่ นักลงทุนนะครับอาจจะรอให้ตัวของปตท.นะครับมีการทะลุนะครับแนวต้านที่สามร้อยหกสิบสองนะครับขึ้นไปได้นะครับเราเชื่อว่าปตท.ในรอบนี้เนี่ยอาจจะได้ลุ้นทดสอบแนวต้านที่สามร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็โครงสร้างนะครับของปตท.ในรอบนี้เนี่ยมีความน่าสนใจก็คือเป็นลักษณะของการเกิดรูปแบบที่เรียกว่าเป็น W shape นะครับเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่นะครับปตท.เนี่ยมีแนวต้านที่สามร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นแถวแถวไฮเดิมนะครับที่เคยทำไว้ที่สามร้อยเก้าสิบห้าเลยครับ
ค่ะ ตัวอื่นล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ เอส ซี บี K-Bank เค ที บี นะครับราคาเนี่ยลงมาค่อนข้างแรงนะครับหลังจากประกาศงบไตรมาสที่หนึ่งนะครับแต่พอเรามาดูในแง่ของแนวโน้มทางเทคนิคนะครับปรากฏว่า เอส ซี บี นะครับหนึ่งร้อยหกสิบเป็นแนวรับของกรอบขาลงนะครับแล้วก็ในแง่ของตัวเครื่องมือทางเทคนิคเองนะครับตอนนี้เนี่ยลงมาสู่ระดับที่เรียกว่าขายค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มีโอกาสนะครับที่จะมีการฟื้นตัวเนี่ยในช่วงสั้นได้นะครับ แนวต้านนะครับสำหรับตัวของ เอส ซี บี นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบในแง่ของการ rebound นะครับมีโอกาสที่จะฟื้นตัวในช่วงสั้นได้เช่นกันครับผม
ค่ะแนวรับล่ะคะ
แนวรับให้ไว้ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับเป็นจุดซื้อสำหรับการเก็งกำไรแล้วก็ของการลงทุนเลยนะครับถ้าหลุดหนึ่งร้อยหกสิบจริงนะครับสำหรับ เอส ซี บี นะครับแนวรับถัดไปที่จะเป็นจังหวะซื้อเพิ่มนะครับผมให้ดูที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับเพราะว่าในแง่ของ
ค่ะ
การเคลื่อนไหวของราคาหุ้น เอส ซี บี ตอนนี้เนี่ยลงมาเทรด ประมาณเกือบ พี อี ประมาณสิบเท่าซึ่งเป็นระดับที่ถูกมากๆเลยครับผม
ค่ะ ตัวถัดมาค่ะ
ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ K-Bank นะครับ แนวรับนะครับที่เป็นแนวรับสำคัญนะครับอยู่ที่บริเวณสองร้อยแปดนะครับแล้วก็โลที่เคยทำไว้นะครับในช่วงการลงแรงๆเดือนธันวาคมก็คือสองร้อยห้านะครับ ดาวไซด์นะครับเมื่อดูจากโครงสร้างของการลงแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแล้วก็คาดหวังการฟื้นตัวในช่วงสั้นได้นะครับโดยที่ตัวของ K-Bank นะครับมีแนวต้านนะครับอยู่ที่สองร้อยสิบเจ็ดนะครับในแง่ของการ rebound ในช่วงสั้นตรงนั้นจะเป็นแนวต้านครับผม
ค่ะนี่
อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นตัวของ เค ที บี นะครับสำหรับตัวของ เค ที บี เนี่ยในแง่ของการลงมาในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือเป็นลักษณะของการลงมานะครับตามกรอบแนวโน้มขาลงนะครับในภาพใหญ่นะครับแล้วก็เป็นลักษณะของการลงนะครับมาทดสอบแนวรับที่บริเวณ สิบเก้าจุดแปด ถึง ยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยงในภาพใหญ่ของ เค ที บี นะครับมีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะลงมาแถวๆ สิบแปด นะครับเพราะว่าลักษณะหรือว่าโครงสร้างในภาพใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนกับ Triple Top นะครับก็คือการทำ
ค่ะ
New High การทำการทดสอบแนวต้านที่ ยี่สิบสี่ บาทในช่วง สาม ครั้งนะครับในประมาณ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเนี่ยทำให้โครงสร้างลักษณะของ เค ที บี ในภาพใหญ่นะครับอาจจะยังมีความเสี่ยงที่จะย่อนะครับแต่เมื่อดูจากการลงมาค่อนข้างแรงนะครับในช่วงสั้นแล้วก็แรงขายนะครับที่เริ่มลดลงนะครับที่บริเวณ ยี่สิบ เนี่ยเราเชื่อว่าสำหรับ เค ที บี ในช่วงสั้นเนี่ยมีโอกาสลุ้น rebound นะครับโดยที่มีแนวต้านนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ นะครับกับ ยี่สิบสอง นะครับถ้ามี rebound เกิดขึ้นตรงนั้นจะเป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับนะครับ
ค่ะ
ยี่สิบ บาทตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจละนะครับแล้วก็ถ้าหลุดจริงนะครับ สิบเก้าจุดห้าศูนย์ ลงไปนะครับจุดซื้อเพิ่มนะครับสำหรับตัวของ เค ที บี อาจจะต้องมารอที่บริเวณ สิบแปด บาท เพื่อเป็นจังหวะสำหรับการซื้อเพิ่มแล้วก็ถัวเฉลี่ยตรงนั้นแต่ว่าในนั้นจะเป็นลักษณะของการลงในภาพใหญ่ซึ่งโอกาสยังค่อนข้างน้อยนะครับเมื่อดูจากตอนนี้ครับ
ค่ะนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะคะสำหรับในช่วงภาคเช้าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ช่วงหน้าเราจะกลับมาเปิดสายกันเลยนะคะโทรเข้ามารอกันได้เลยค่ะพูดคุยกันในช่วงภาคเช้าวันนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนหุ้นรายตัวในพอร์ตกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ในช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะเปิดสายกันหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะมีสายเข้ามารอแล้วนะคะไปที่สายแรกค่ะสายของคุณกัญญานะคะคุณกัญญาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะถามหุ้นทูค่ะ ติดได้สิบสามบาท จะมีจะจะมีโอกาสราคามาเท่านี้อีกไหมคะนี่
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวดูให้นะคะสำหรับตัวของ True ค่ะต้นทุนสิบสามบาทนะคะตอนนี้ True ก็ยังไม่ไปไหนไกลเลยค่ะสิบสองบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ
ครับสำหรับแนวโน้มของ True นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเราค่อนข้างกังวลนิดนึงนะครับตรงแนวรับที่บริเวณ สิบสอง บาทนะครับเพราะว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับของเส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
สองร้อย วันนะครับปรากฏว่าในช่วงบ่ายนะครับตัว True เนี่ยมีการดีดกลับนะครับแล้วก็ฟื้นตัวเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับในช่วงสั้นนะครับตัวของ True เนี่ยให้แนวรับสำคัญไว้ที่ สิบสอง บาทนะครับเป็นคีย์หลักเลยที่ราคา True เนี่ยห้ามหลุดนะครับเพราะว่าจะมีความเสี่ยงย่อต่อนะครับลงไปที่
ค่ะ
สิบเอ็ด บาทนะครับ ผมเชื่อว่าตัวของ True นะครับน่าจะเป็นลักษณะของการประคองนะครับ sideway ที่ระดับ สิบสอง บาทตรงนี้เนี่ยเราก็ดูในเรื่องของตัวผลการดำเนินงานที่จะประกาศนะครับว่าในแง่ของตัวกำไรในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยออกมาเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะครับถ้าออกมาดีนะครับความคาดหวังในการดีดตัวที่แนวรับสำคัญสำหรับ
ค่ะ
True นะครับจะมีแนวต้านอยู่ที่ สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับเป็นแนวต้านสำหรับการฟื้นตัวครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ยังใช้
ยังขอถือลุ้นในแง่ของตัวผลการดำเนินงานที่จะประกาศนี้นะครับแล้วก็ถ้าประกาศออกมาดีนะครับมีการดีดตัวขึ้นมานะครับ
ค่ะ
สิบสามจุดห้าศูนย์ จะเป็นจังหวะของการขายครับ
ค่ะแล้วถ้าเกิดชอบจริงๆค่อยมารอแล้วรับในราคาที่ได้เปรียบกว่านี้หน่อย
ในแง่ของถ้าชอบนะครับอาจจะรอในแง่ของถ้าหลุดนะครับสิบสองบาทนะครับก็อาจจะต้องถือในต้นทุนด้านบนที่ติดอยู่นะครับแล้วก็อาจจะมารอซื้อนะครับเมื่อราคาลงมาแถวๆสิบเอ็ดบาทหรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับเพราะว่าภาพใหญ่นะครับตัวของ True เองก็เป็นลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างครับผม
ค่ะไปต่อที่ สายของคุณพัฒนานะคะคุณพัฒนาสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับพอดีผมจะสอบถามเรื่องตัว ไอ อาร์ พี ซี ครับผม
ค่ะ ไอ อาร์ พี ซี ซื้อต้นทุนเท่าไหร่คะ
อ่าซื้อไว้ที่สี่บาทเจ็ดสิบครับ
ค่ะ สี่บาทเจ็ดสิบ นะคะ ไอ อาร์ พี ซี หน้ากระดาน สี่บาทห้าสิบสี่ ค่ะคุณเดียศักดิ์
ครับสำหรับตัวของเอ่อ
ยังไงดีคะ
ไอ อาร์ พี ซี นะครับลักษณะนะครับในแง่ของการทดสอบนะครับแนวต้านที่สองที่
ค่ะ
สี่จุดแปดศูนย์ ตรงนี้เนี่ย ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ข้อสังเกตนะครับหรือว่าข้อที่ต้องระวังนะครับสำหรับการขึ้นในรอบนี้ก็คือตัวของ ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยมีการฟื้นตัวนะครับในขณะที่ปริมาณการซื้อขายเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทะลุ สี่จุดแปดศูนย์ เนี่ยน่าจะยากนะครับทีนี้นักลงทุนเนี่ยมีติดอยู่นะครับบริเวณ สี่จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ผมคิดว่าถ้าราคาหุ้นมีการ rebound นะครับมาที่ประมาณ สี่จุดหกสี่ หรือว่า สี่จุดหกแปด นะครับใกล้ๆต้นทุนนะครับขอขายสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะลงมารอรับที่บริเวณ
ค่ะ
สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับ เพื่อรับคืนนะครับแล้วก็มี rebound เกิดขึ้นที่ สี่จุดหกศูนย์ อีกครั้งหนึ่งหรือว่า สี่จุดเจ็ด นะครับตรงนั้นก็ขายหุ้นทั้งหมดนะครับปรับสักสองรอบนะครับน่าจะหลุดจากตัวของ
ค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี นะครับ
ค่ะ
ส่วนสัญญาณซื้อนะครับในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยต้องรอให้ราคาทะลุผ่าน สี่บาทแปดสิบ นะครับทำ new high ให้ได้ก่อนจึงจะเป็นสัญญาณ confirm การขึ้นในรอบใหม่ครับ
ค่ะไปต่อที่สายของคุณเปรมขอเป็นสายสุดท้ายค่ะคุณเปรมสวัสดีค่ะ
ไอ อาร์ พีซีนะครับ ส่วนสัญญาณซื้อนะครับในแง่ของทางเทคนิคเนี่ยต้องรอให้ราคาทะลุผ่านสี่บาทแปดสิบ
อ่าให้ทางทีมงานสอบถามหุ้นให้แล้วกันนะคะ
นะครับทำ
ไอเฟกค่ะขอดูไอเฟก
new high ให้ได้ก่อนจึงจะเป็น
นิดนึงนะคะ ควรจะต้องกำหนดยังไงดีคะตัวนี้ตกลง
ครับสำหรับตัวของ
จะมีโอกาสพลิกได้ไหมคะ
ไอ เอฟ อี ซี นะครับภาพในแง่ของทางเทคนิคนะครับเป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยลงมาแรงนะครับข้อสังเกตนะครับก็คือการลงนะครับของ ไอ เอฟ อี ซี นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับจะเห็นว่า volume เนี่ยออกค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นราคาของ ไอ เอฟ อี ซี นะครับตอนนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับภาพเป็น sideway ออกด้านข้างนะครับถ้ามี rebound นะครับมาที่ สิบสี่ บาทนะครับขายสักครึ่งหนึ่งนะครับถ้าไม่ขาดทุนมากนะครับ
ค่ะ
ขายสักครึ่งหนึ่งเพื่อลงมารอรับคืนที่บริเวณ สิบสาม บาท หรือว่า สิบสองจุดห้า อีกสักครั้งหนึ่งเพราะภาพของการขึ้นเนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณการเข้าซื้อเลยครับผม
ค่ะ อ่า มาต่อที่สุดท้ายนะคะ การลดดอกเบี้ยกนง.จะมีผลต่ออสังหาริมทรัพย์ยังไง และตัวไหนโดดเด่นคะ สั้นๆค่ะ
สำหรับตัวของอสังหาริมทรัพย์นะครับในแง่ของการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับอาจจะช่วยชะลอในแง่ของตัวเลข เอ็น พี แอล นะครับที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตัวของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็น ปัจจัยนะครับที่ทำให้ตัวของ เอ็น พี แอล นะครับในกลุ่มธนาคารเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
การลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ส่งผลทำให้คนที่อาจจะมีกำลังในการผ่อนบ้านนะครับ ลดลงจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ตัวของ การเกิด เอ็น พี แอล ในช่วงไตรมาสสองเนี่ยอาจจะชะลอตัวลงนะครับก็อาจจะ
ค่ะ
ส่งผลทำให้งบแบงค์ที่อาจจะ แย่นะครับในช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวกลับมาในไตรมาสที่สองก็ได้ครับผม
ค่ะ อ่า นี่เป็นมุมมองล่าสุดนะคะ จากคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ในช่วงภาคเช้าวันนี้ตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ อีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังกันทาง YouTube ช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี หมวย Thanawan Panthachot และทีมงานเนชั่นลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ